พี่น้องครับในช่วงนี้ต้องรักษาสุขภาพ ฝุ่นพิษนั้นกำลังมาแรงมาก และวิธีแก้ไขของทางฝ่ายรัฐนั้น ก็คงไม่ได้ช่วยอะไรมาก ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนั้นเจ็ดวัน สามารถขึ้นรถไฟฟ้าได้ฟรี สามารถขึ้นรถเมล์ได้ฟรี เพื่อคนจะได้ไม่ใช้รถส่วนตัว ได้ไปขึ้นรถฟรี แต่ในความเป็นจริงแล้ว คนไม่พร้อมที่จะไปรถ สาธารณะ ถ้าเขามีรถเอง มันสะดวกกันเยอะเลย และที่สำคัญก็คือ ตอนนี้เวลาที่เขาเปิดให้ฟรีนะ คนที่ไม่เคยมีธุระจะออกนะ ก็ออกตอนนี้แหละ ขึ้นฟรีมันทั้งวันเลย เดี๋ยวไปนั่นไปนี่ ก็เลยแทนที่จะช่วยให้คนอยู่บ้าน เพื่อปกป้องตัวเองนั้น กลายเป็นว่าให้ออกกันไปเยอะๆ ไปที่นู่นที่นี่ตามใจชอบ และนี่คือวิธีแก้ปัญหาแบบที่ ง่ายๆ แต่ว่าไม่ได้มีประสิทธิภาพ ฉะนั้นในเมื่อรัฐบาลท่านมีวิธีแก้ปัญหาแบบของท่านแบบนี้ เราแต่ละคนต้องมีวิธีของเราเพื่อรักษาสุขภาพของเรา พ่อจะตอกย้ำอยู่เสมอว่าสุขภาพของเราแต่ละคนนั้นเป็นพระพรของพระเจ้า พระองค์ประทานให้แก่เราแล้ว ในเมื่อเป็นพระพรที่พระองค์ประทานให้ เรามีหน้าที่ดูแลรักษาให้ดีที่สุด นี่ก็คือการดูแลสุขภาพของเรา จึงไม่ใช่เป็นเรื่องว่าเออจะดูก็ได้ไม่ดูก็ได้ แต่เป็นเรื่องของความรับผิดชอบ ในเมื่อพระเจ้าประทานสิ่งดีๆให้เราแล้ว เราจะต้องทำให้เต็มที่ พี่น้องครับวันนี้พระวรสารพูดถึงเหตุการณ์ที่สำคัญมาก และเหตุการณ์ที่สำคัญนั้นนะมันอยู่ใน คำพูดไม่กี่คำ พระเยซูเจ้าเสด็จกลับมาที่นาซาเรต แล้วก็โดยปกติแล้ว ก็จะเข้าไปที่ศาลธรรมเพื่อจะได้ร่วมพิธีกรรม ในพิในศาลธรรมนั้นโดยปกติเขาจะมีการสวดภาวนาบทสดุดี หลังจากนั้นก็อ่านหนังสือเกี่ยวกับธรรมบัญญัติ และที่สุดก็จะอ่าน สิ่งที่ประกาศกต่างๆเขียนเอาไว้ พระเยซูเจ้าได้รับม้วนหนังสือ และอ่าน นบุญลูกาเวลาที่เขียนท่านอยากให้เราสังเกตรายละเอียด มีหนังสือม้วนหนึ่งมาให้เราอ่านเนี่ยไม่ต้องบอกก็ได้เราต้องเปิดเพื่ออ่าน แต่นักบุญลูกาเจาะจงบอกพระเยซูเจ้าทรงคลี่ม้วนหนังสือ บอกความจริงที่อยู่เบื้องหลัง พระองค์ผู้เดียวเท่านั้นที่เข้าไปถึงพระคัมภีร์ได้อย่างแท้จริงเพราะพระองค์เป็นพระเจ้า ฉะนั้นพระคัมภีร์ทั้งหมดนั้น เป็น พระดำรัสของพระเจ้ามีแต่พระองค์ผู้เดียวที่สามารถเข้าไปและตีความได้เข้าใจได้อย่างถ่องแท้ส่วนมนุษย์ก็พยายามที่จะเข้าใจอย่างโน้นอย่างนี้ ฉะนั้นแค่ท่าทีของการเปิดม้วนหนังสือนี้บ่งบอกว่าตอนนี้พระองค์เสด็จมาในโลกนี้แล้วพระคัมภีร์ทั้งหมดที่มีการพูดถึงพระองค์นั้นพระองค์อธิบายได้เลยด้วยชีวิตของพระองค์ หลังจากที่อ่าน เป็นท่อนหนึ่งของประกาศกอิสยาห์เป็นท่อนที่เขาได้ยินกันบ่อยมากเลย คนที่ไปที่สารธรรมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็วกกลับมาแล้ว แล้วก็จะมีการอ่านประเด็นเดียวกันอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่พระองค์ทำให้เห็นใน สิ่งที่นักบุญลูการายงานก็คือ อ่านประกาศกอิสยาห์แล้วทรงม้วนหนังสือเก็บ ไม่ต้องบอกก็ได้โดยปกติคนขึ้นไปอ่านเสร็จแล้วก็ต้องม้วนส่ง แต่เจาะจงพูดว่าพระองค์ม้วนหนังสือส่งให้แก่คน ที่มีหน้าที่รับผิดชอบ พระองค์ทรงต้องการจะบอกว่าพระคัมภีร์ทั้งหมดตอนนี้จบแล้วนะ เพราะว่าพระองค์มาเอง พระคัมภีร์ทั้งหมดที่พูดตั้งแต่แรกเริ่มมาจนถึงเวลาเนี้ยเกี่ยวกับพระองค์ทั้งนั้นวันนั้นพระองค์จะเสด็จมาตามพระสัญญาของพระเจ้ามากอบกู้ประชากรของพระองค์คืนศักดิ์ศรีของความเป็นลูกของพระเจ้าให้แก่ทุกคน ฉะนั้นเวลาที่พระองค์เสด็จมาแล้วพระคัมภีร์ก็ปิดโดยปริยายตั้งแต่นี้ไปเป็นพระองค์ที่เริ่มต้น พี่น้องครับสังเกตไหมครับคำบางคำที่เขาใส่เข้าไปไม่ใช่ไม่ใช่พร่ำเพรื่อแต่ต้องการจะบอกบางอย่าง แล้วนั้น นักบุญลูกายังพูดอีกคำหนึ่งก็คือ ทรงนั่งลง โดยปกติแล้วคนที่เขาอ่านเสร็จก่อนที่จะแบ่งปันความคิดเห็นนะก็จะนั่ง แต่คราวนี้นักบุญลูกาบอกทรงนั่งลง การนั่งเป็นลักษณะของอาจารย์เวลาที่ต้องสอนเรื่องสำคัญสำคัญจะนั่งบอกว่าฉันมีอำนาจสอนเรื่องนี้นะนี่คือความจริง พระองค์สอนอะไร ที่เป็นความจริง ทุกสิ่งที่ประกาศกอิสยาห์ได้พูดเกี่ยวกับพระองค์พระองค์เสด็จมาเพื่อปลดปล่อย คนให้เป็นอิสระ คืนสายตาที่ถูกต้องให้แก่ทุกคน นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงต้องการจะบอก ท่อนนี้ของประกาศกนั้นนะ คนก็อ่านครั้งแล้วครั้งเล่าเหมือนกับเวลาที่เราฟังพระวรสารเวลาไปวัดเนี่ยก็จะซ้ำไปซ้ำมา แต่ครั้งนี้พิเศษจริงๆ เพราะเวลาที่อ่านเสร็จแล้ว พระองค์พูดประโยคนี้ วันนี้ สิ่งที่ท่านได้ยินเมื่อกี้นี่นะเป็นความจริงแล้ว นี่คือประโยคเด็ด บ่งบอกว่าตอนนี้พระองค์มาทำให้เป็นจริงตามที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้มาปลดปล่อย เราให้เป็นอิสระจากความเป็นทาสของปีศาจและบาป เป็นที่น่าสังเกตว่าก่อนที่พระองค์จะเสด็จกลับมาที่ นาซาเรต หลังจากที่ทรงรับพิธีล้างแล้วพระจิตนำพระองค์เข้าไปในที่เปลี่ยว และในที่เปลี่ยวนั้นพระองค์ถูกประจนอยู่ด้วยกันสามอย่าง ถ้าพี่น้องยังจำได้ อย่างแรกที่ปีศาจผจญให้พระองค์ทำนั้นก็คือเห็นพระองค์หิว เข้าไปอยู่ในที่เปลี่ยวสี่สิบกว่าวันเนี่ยหิว ก็เลยเข้าไปหาพระองค์และบอกนี่ ทำไมไม่เปลี่ยนก้อนหินให้เป็นขนมปังเลยมีฤทธิ์ไม่ใช่เหรอ นี่คือการประจนอันแรก ซึ่งบ่งบอกถึงสิ่งที่เขาประจนเราต่อเนื่อง เน้นการกินเอาไว้ยังไงยังไงกินให้มันเต็มที่ให้มัน สุดๆไปเลย เวลาที่ผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวบางร้านโอ้โหเขาโฆษณาใหญ่โตเมื่อเช้านี้ไปสัมพรานก็ผ่านไปร้านหนึ่ง ก๋วยเตี๋ยวเป่าปากโอ้โหแสดงว่ามันเผ็ดมากเลยต้องช่วยกันเป่านะ นี่คือสิ่งที่ปีศาจเขาล่อลวงให้คนนั่นนะหลงกับการกิน จนกระทั่งสิ่งสำคัญนั้นลืมไป พระเยซูเจ้าบอกไม่ไม่ไม่ มนุษย์ไม่ได้เลี้ยงด้วยขนมปัง แต่เลี้ยงด้วยทุกคำที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า ฉะนั้นนอกจากจะกินแล้วมีอาหารฝ่ายจิตก็คือพระวาจาด้วย เพราะว่าถ้ากินอย่างเดียวนะมีแต่มุมมามกินแล้วที่สุดก็คลุกคลีอยู่แถวนั้น แต่เวลาที่มีพระวาจาของพระเจ้าเข้าไปฉุดขึ้นมาก็จะรู้ว่าพอเหมาะน่าจะที่เหลือนั้นแบ่งกันไปไหมและอื่นๆนี่คือการประจนแรกที่พระองค์ชนะ อย่างที่สองที่พระองค์ชนะก็คือปีศาจนำพระองค์ขึ้นไปบนยอดพระวิหาร แล้วก็บอกว่าโดดลงไปเลย พระเจ้าเนี่ยเดี๋ยวจะส่งเทวดามาค้ำขาของท่านกลางอากาศเลยทุกคนจะฮือฮา นี่คือสิ่งที่ปีศาจผจญ เรามาตั้งแต่เริ่มแรก หาเรื่องท้าทายพระเจ้าโดยตลอด อยากจะได้อย่างนู้นก็ขอถ้าไม่ได้ก็จะโมโห และนี่คือการท้าทายพระเจ้า พระเยซูเจ้าบอกไม่ ห้ามท้าทายพระเจ้า ชนะอีก เพราะว่าทุกวันนี้เรามีแต่บอกว่าเดี๋ยวนี้พระเจ้าแทบไม่มีความหมายแล้ว พระเจ้าอยู่ก็ได้ไม่มีก็ไม่เห็นเป็นไรเรามีหมดทุกอย่างแล้ว นี่คือการท้าทายของปีศาจที่พยายามจะดึงพระเจ้าออกจากตัวเรา ฉะนั้นพระเยซูเจ้าชนะแล้ว และก็มีชัยเหนือมัน อย่างที่สามก็คือการที่พระองค์ถูกนำขึ้นไปบนยอดเขาสูง และที่นั่นมองเห็นเมืองเป็นความรุ่งเรืองอยู่ข้างล่าง ปีศาจบอกว่าของทั้งหมดนี่นะเดี๋ยวฉันยกให้ถ้ากราบเท้าฉัน นี่คือสิ่งที่เขา ล่อลวงเรามาโดยตลอดให้เรากราบเงินทองพระเจ้าไม่ต้องไปสนใจขอให้กราบเงินทองเงินนั้นมันสำคัญที่สุดในชีวิตไม่มีพระเจ้าไม่เป็นไรขอให้มีเงิน และนี่คือการท้าทายซึ่งทำให้คนหมกมุ่นกับการหาเงิน จนกระทั่งผิดศีลธรรม ฉ้อราษฎร์บังหลวง ทำให้เกิดมีความหายนะรอบข้างเพราะบูชาเงินพระเยซูเจ้าบอกไม่ ต้องกราบพระเจ้า ผู้เดียว พระเยซูเจ้าทรงชนะการผจญสามอย่าง ฉะนั้นพระองค์จึงสามารถมาและปลดปล่อยเราได้พระองค์จึงพูดประโยคนี้ได้ เพราะว่าชนะปีศาจมาแล้ว เราตกเป็นทาสของปีศาจมานานนานตอนนี้พระองค์ชนะแต่ละอย่างแต่ละอย่างพระองค์จึงสามารถบอกวันนี้ สิ่งที่ท่านได้ยินเป็นความจริงแล้ว นี่คือความใหม่ที่พระองค์ทรงนำมาให้ เป็นการบ่งบอกให้เห็นว่าพระองค์เสด็จมา ชนะการประจนทุกอย่าง ปีศาจไม่มีอำนาจเพราะว่าก่อนหน้านี้ปีศาจมีอำนาจเหนือมนุษย์ แต่ตอนนี้มีมนุษย์คนหนึ่งซึ่งไม่เป็นแต่มนุษย์อย่างเดียวแต่เป็นพระด้วยในตัวพระเยซูเจ้าปีศาจเลยต้องพ่ายพ่ายไป พระเยซูเจ้าทรงนำชัยชนะนี้มาให้เพื่อบอกเราว่า สิ่งที่พระองค์จะต้องทำนั้นทำเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้วันนี้ทุกอย่างเป็นไป ขึ้นอยู่กับอะไร ตอนนี้ขึ้นอยู่กับเรา เราจะให้วันนี้เป็นจริงหรือไม่ ฉะนั้นวันนี้พระองค์อยากจะเชื้อเชิญเราฟังพระวาจาของพระองค์แล้วเราจะต้องพูดประโยคนี้เหมือนกัน พระวาจาที่ได้ยินตอนนี้เป็นความจริงวันนี้แล้วเดี๋ยวนี้เลย เพราะฉันปฏิบัติ พระองค์บอกว่าให้มองดูทุกคนเป็นเพื่อนพี่น้องเพราะว่าเป็นลูกของพระเจ้าองค์เดียวกัน เราจะได้ยินครั้งแล้วครั้งเล่า วันนี้พระองค์อยากจะบอกว่า บอกกับตัวเราเองวันนี้เวลานี้ พระวาจานี้เป็นความจริงแล้วฉันมองทุกคนเป็นลูกของพระเจ้าอ๋อนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น และได้ผลจากการที่พระเยซูเจ้าเสด็จมา พระองค์บอกว่าให้รัก รักได้แม้กระทั่งคนที่ไม่น่ารัก ได้ยินครั้งแล้วครั้งเล่า พระองค์ก็อยากจะบอกว่าเมื่อไหร่จะวันนี้สักทีหนึ่ง เป็นเราแต่ละคนอ่ะพอฟังเสร็จบอกวันนี้ใช่เลยฉันจะรักทุกคน อย่างที่พระองค์สอนให้ฉันรัก เวลานั้น สิ่งที่พระองค์ได้ทรงเริ่มต้นเอาไว้นั้นเกิดผลในตัวเรา แล้วก็เกิดผลดีทำให้ชีวิตของเรามีคุณภาพ เพราะว่าตั้งแต่เราที่ทำให้แต่ละอย่างที่เป็นพระวาจาของพระเจ้าเป็นความจริงวันนี้ เรามีชัยเหนือปีศาจตลอดเพราะเราอยู่กับพระเยซูเจ้าและเมื่ออยู่กับพระเยซูเจ้าและปีศาจไม่สามารถมีชัยเหนือเราได้เลย พอมักจะได้ยินบ่อยๆเวลาที่พูดคุยกับสัตบุรุษ บอกเรื่องนี้น่าจะเลิกแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ เพราะว่ามันทำร้ายคนในครอบครัวด้วย มันน่าจะเปลี่ยนนะเปลี่ยนพฤติกรรม คนนั้นเขาจะมองพ่อ แล้วก็พูดประโยคซื่อๆว่าคุณพ่อปีศาจมันแรง แสดงว่าเขายังไม่ได้รับผลการไถ่กู้ของพระเยซูเจ้านะ เพราะเขายังถือว่าปีศาจยังแรง พระเยซูเจ้าชนะปีศาจแล้ว ถ้าปฏิบัติทุกสิ่งที่พระเยซูเจ้าสอนนะปีศาจหมดแรง เพราะว่ามีพลังของพระเยซูเจ้าที่ทำให้เกิดขึ้น พี่น้องครับวันนี้พระวาจาของพระเจ้าเชื้อเชิญ ทำทุกอย่างวันนี้เวลานี้ให้มันเป็นความจริง พระวาจาของพระเจ้าแต่ละอย่างที่ได้ยินครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ยให้มันเป็นจริงสักครั้งหนึ่งได้ไหม เพื่อจะสามารถทำให้ชีวิตของเรามันมีคุณภาพอย่างที่พระองค์ทรงปรารถนาในส่วนของพระองค์ได้ทำเต็มที่แล้วนะ นอกจากที่จะปลดปล่อยเรา จากการเป็นทาสของปีศาจแล้วชนะปีศาจแล้วพระองค์ยังลงทุนเอาบาปของเรามาไว้กับพระองค์ ตรึงอยู่บนไม้กางเขนลบล้างบาปของเราทั้งหมดด้วยความตายของพระองค์แล้วฉะนั้นพระองค์ทำมากถึงขนาดนี้นะเราแค่ออกแรงนิดนึงแล้วบอกว่าวันนี้เวลานี้ สิ่งนี้ต้องเป็นความจริงที่พระองค์สอน เมื่อนั้นแหละแสดงว่าเราเป็นศิษย์ของพระองค์แท้จริงและเราจะเห็นว่าชีวิตของเรานะจะมีคุณภาพตลอดเพราะคำนี้คำเดียวเท่านั้นแหละ วันนี้ เป็นจริงแล้ว วันนี้เป็นจริงแล้วนั่นก็คือท่าทีของศิษย์ของพระองค์ทุกคน